สวัสดีค่ะนักเรียนป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ krutukta เหมือนเดิมนะคะวันนี้นะคะคุณ krutukta จะพานักเรียนนะคะเรียนเรื่องหลักฐานกับการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องที่3หลักฐานกับการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาทบทวนนะคะเกี่ยวกับเนื้อหานะคะที่เราได้ทำไปแล้วในวันจันทร์ใช่ไหมคะ ทีนี้หลักฐานกับการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ของข้าวตูกับคุณพ่อเป็นยังไงคะเรื่องราวก็มีอยู่ว่าข้าวตูเนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือใช่ไหมคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เลยอนุญาตให้ข้าวตูเลี้ยงสุนัขนะคะ แต่ข้าวตูจะต้องดูแลสุนัขให้ดีใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็กำชับข้าวตูว่าข้าวตูจะต้องดูแลสุนัขให้ดีนะคะแต่ทีนี้คุณพ่อเลยถามข้าวตูว่า ข้าวตูอยากจะสร้างบ้านให้สุนัขเนี่ยบริเวณไหนใช่ไหมคะข้าวตูก็เลย ไปขอสอบถามกับคนที่เคยเลี้ยงสุนัขมาก่อนใช่ไหมคะก็ได้ความว่าบ้านของสุนัขเนี่ยจะต้องมีขนาดที่พอเหมาะนะคะและต้องสร้างในบริเวณที่ไม่ร้อนเกินไปนะคะเมื่อข้าวตูได้รับข้อมูลจากคนที่เคยเลี้ยงสุนัขมาแล้วใช่ไหมคะข้าวตูก็เลย ไปเดินสำรวจบริเวณรอบบ้านใช่ไหมคะเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลข้าวตูเนี่ยมีหลักฐานหรือสิ่งที่นำมาสนับสนุนคำตอบหรือไม่ข้าวตูก็เลยอธิบายให้คุณพ่อฟังว่าข้างบ้านของเราเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่นะคะแดดเนี่ยส่องถึงแค่แดดส่องถึงแค่ตอนเช้าใช่ไหมคะ แต่หน้าบ้านเนี่ยมีรถจอดอยู่เนี่ยแดดเนี่ยส่องถึงตลอดทั้งวันนะคะอันนี้แหละคือหลักฐานที่ สนับสนุนคำตอบของข้าวตูที่ได้จากการสอบถามก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็คือเรื่องราวของข้าวตูนะคะให้นักเรียนนะคะไปอ่านทบทวนหน้าที่ 30 31 ด้วยนะคะที่คุณครูโชว์ให้ดูนะคะคือสิ่งที่นำมาสนับสนุนคำตอบของข้าวตูก็คือการสอบถามจากคนที่เคยเลี้ยงสุนัขแล้วก็การสำรวจบริเวณรอบบ้านของตัวเองนั่นเองนะคะอันนี้เราเรียกว่าสิ่งที่นำมาสนับสนุนคำตอบนะคะ นักเรียนก็มาดูนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำตอบที่น่าเชื่อถือคืออะไรใช่ไหมคะสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับคำตอบที่น่าเชื่อถือก็คือคำถามหนึ่งเนี่ยอาจมีหลายคำตอบใช่ไหมคะซึ่งคำตอบที่น่าเชื่อถือก็คือคำตอบที่มีหลักฐานนะคะที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะจากนั้นจึงนำหลักฐานนั้นมาสนับสนุนคำตอบและมีการสื่อสารให้ผู้อื่น เข้าใจโดยมีการเชื่อมโยงคำตอบกับหลักฐานอย่างมีเหตุมีผลนะคะ ซึ่งคุณครูได้นำการ์ตูนนะคะการ์ตูนของโคนันนะคะ นักเรียนจะมาให้นักเรียนนะคะ ได้ดูนะคะ แล้วให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า จากสิ่งที่คุณครูสอนแล้วก็ในการ์ตูนเนี่ยเหมือนกันไหม การ์ตูนโคนันคือเกี่ยวกับอะไรคะ โคนันยอดนักสืบจิ๋วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยในการ์ตูนเนี่ยโคนันเขาจะต้องหาหลักฐานใช่ไหมคะ หาหลักฐานเพื่อสนับสนุนคำตอบนะคะ และก็เป็นคำตอบที่น่าเชื่อถือได้ใช่ไหมคะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเปิดดูในลิงก์เลยนะคะ เพราะว่าคุณครูเอามาไม่ได้เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะคะ คุณครูก็อยากจะผ่อนคลายนักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนเขียนลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของปีการศึกษานี้นะคะ เล่มสีม่วงนะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะเขียนลงไปจดบันทึกลงไปนะคะ แล้วทีนี้พอเขียนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ไปชมการ์ตูนยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะคะ ว่าใครเป็นคนฆ่าคุณจิกาอิชินะคะครูก็จะเปลี่ยนจากกิจกรรมที่อยู่หน้าห้องเรียนเป็นการนำการ์ตูนหรือนำเรื่องราวนะคะ ที่อยู่ใน YouTube เนี่ยเอามาประกอบการสอนเพื่อให้เข้ากับเนื้อหาที่คุณครูสอนด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะนักเรียนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ